ให้หมด
พ่อจะไม่อ่านอันนี้ดีไหมเนี่ยคุณกุ้งกิ้งบอกว่า ที พี เอ็กซ์ กับโคเวบอกว่าหลอกคือไหนนะ แต่พูดว่า Happy Birthday ออกเกินพ่อพ่อไปแล้ว ไม่อ่านดีกว่าไหม
ใช่ไม่ได้อ่านแล้ว
ไม่อ่านดีกว่า
ไม่อ่านดีกว่า
พิธีพูดสุขสันต์วันเกิดป้าหนึ่งได้ไหมครับ พูดหน่อยนะ
บี ที เอส กับ บี ที พี เธอจะไม่
คุณสุพรรณษาส่งอีก สามพัน ดวง
Happy birthday, happy birthday, happy
วง
โอ้ยไม่ได้แล้ว
มาใหม่ฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะคะโอเค
อยู่ที่ไหนคะ
birthday,
ครับ
birthday, happy.
เดี๋ยวจะไปหา
จำชื่อได้แล้ว
เขาอยู่สิงคโปร์ไงคุณสุพรรณษา
อ๋ออยู่สิงคโปร์
น้องพี
ไม่เป็นไรเอาไม่ต้องจับ
จำชื่อได้แล้วค่ะ
เดี๋ยวไปหาที่สิงคโปร์นะคะ
กลัว
โอเคอ่ะน้องพีพูดหน่อย Happy Birthday น้อง กลัวแล้วเราเราเกรงใจแล้วพอแล้วนะทุกคนพอไม่ต้องส่งดาวมาละ คุณจันจีดาส่งมาห้าสิบดวงบอกว่าวันนี้มัน พอแล้วพอแล้วพอแล้ว
เราพูดคุยกันดีกว่า
ถือว่าพิธีพูดไปแล้วนะเดี๋ยวเดี๋ยวจะลองถามน้องพีดู คุณพารานี พี่บีมดักทุกทางแล้วฮ่าฮ่าฮ่า เดี๋ยว เจอทีพีนะ ทีพีทีพีเพื่อนมีคนส่งดาวเยอะมากจริงขอบคุณนะครับทุกคน เพื่อนเพื่อนพ่อพ่อได้เพื่อนเพื่อนพ่อพ่อวันเกิดวันนี้บอกว่า สุขสันต์ ไหวไหมพี่ที แต่มันเกิดครับป้าหนึ่งได้ไหมเดี๋ยวพ่อแกะให้อย่ากดลูกเดี๋ยวมันแตก
โอ้เตีย
สมมติวาดรูปอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
ของกินเอามา
ไปกินเสร็จแล้ววันนี้ครับ
ก็มาเจอกันแค่มาเจอกันก็ดีเออ
อ่ะจับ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 ไม่ต้องตกใจ
ดีใจแล้วครับเอาแบบ
เออใช่ไม่ต้อง
พูด
ไม่ทิ้งขยะก่อน
อะไรมา
พูดจริงๆเลยแค่มาเจอกันก็ดีใจ
ครับไปทิ้งเลยลูก
มันไม่ทิ้ง
แล้วอย่าลืมนะ
แต่เป็นเวอร์ชันใหม่
อ่า
อ่ะจับ
เฮ้ยดูด้วย
พี่ได้ไหม
นะ วันศุกร์มาเจอกันนะที่พารากอน
อ้าวพี่ทีก็อยู่ลูก
เดี๋ยวพี่ทีไม่คุยกับน้องพี
จับหมูดำจับหมูดำกันขยำกัน
ทำไมอ่ะ
ก็บอกว่าพี่ทียังโกรธอยู่
กดเรื่องอะไรอ่ะ
โกรธที่ที่
ทำได้ไหมเรา
โอ้นี่คุณย่าชอบนะเพลงเนี้ย อ่ะจับปูดำกัน
เรื่องที่ที่เราพี่พี่แก้พี่ทีเมื่อกี้
เอ้า
เอาตีอีกแล้วเหรอ
จริง
จับปูดำก่อน
เหลืออีกประมาณสามนาทีนะครับ คุณจุนนะจ๊ะ
ตอนไหนตั้งแต่นู่นอ่ะนะ
หรือเพิ่งตีอีกหนูเดี๋ยวน้องหยิบถุง หนูตีอีกรอบ
จับปูดำจับปูดำก่อน
คุณอุไรเตส่งมาพันดวงอ่าเราใกล้ความเป็นจริง
รอบนึงแล้วเหรอลูก
ไม่หรอกน่าจะเรื่องเดิม
ฮะหนูตีเมื่อไหร่
ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว
เก่งมากค่ะลูก
ถ้าอยากส่งดาวให้เราส่งตอนนี้นะครับจะได้ทำ Star Party สำเร็จ
หนูตีเมื่อกี้เหรอ
ไม่เกี่ยว
หนูตีเมื่อกี้เหรอครับ
ตีอีกรอบแล้วเหรอ
เอ๊ะบอกแล้วมาแล้วคิดถึง ส่งมาสิบดวง
เก่งมาก
เอลิซา thank you very much you said แคนาดารักครอบครัวบีมออยมาก
มีเอาไปดู
thank you
กดกด ทำไมคะ
นั่งด้วย
you เอลิซา
เหมือนเขี้ยว
แน่นอน
อ๋อนี่ไข่ลูก อ่ะ
We send
แม่เธออยู่นู่น ไปเลยไปหาหมามีเธอ
send our heart to Canada
ไอวะ
คุณปัทมาส่งมาสามสิบคุณ วันวิสาบอกให้คนสวยทั้งสองค่ะส่งมาสิบดวงโอ้คุณสุพรรษาบอกหลงไม่ไหวอยากให้น้องพีร้อง
อะไรนะ
Happy Birthday มากกว่า Happy เออหือพ่อพ่อสารานุกรมก็มาฮะ
ไปหนูพูดที่โคเววะ
ฮ่าฮ่า คุณสุพรรษา ที่รักมาคุยกับคุณสุพรรษา Birthday to you ได้ไหมน้องพี
โอ้พี่ตัวใหญ่มากเลยอะ
สาเลยสิเขาส่งไปอีกห้าพันดวง
พอแล้วปิดไลฟ์
ดูลูกสาวกินนมต่อ หากินนมเสร็จแล้ว
ปิด ไม่ต้องส่งแล้ววันพรุ่งนี้
พี่เขาเล่นอยู่อ่ะให้น้องพีเขาเล่นไปนะ
กินอะไรอ่ะ
เออเดี๋ยวผมเก็บไว้วันพรุ่งนี้
เก็บไว้บ้าง
เก็บไว้บ้างเก็บไว้บ้าง
เฮ้ยเบาๆ
คุณอรวรรณส่งมาสิบดวง คุณบีหัดไทยทิพย์
เอาลูก
เอลิซา thank you very much ป้าหมดหน้าตักแล้วยอม ยอมแพ้เอลิซาเออโอเค ใจเย็นๆทุกคนใจเย็นๆ
เอลิซาก็เกทับเหรอ เก็บมังกรด้วยสิ
เฮ้ ใช่พอพอแล้วนะทุกคนพอแล้วคุณคุณสุพรรษาต้องพอแล้วเหมือนกันส่งมาสิบดวงขอบคุณครับขอบคุณทุกคนที่ส่งดาวให้นะ กันโอเค นะโอเคทุกคน อ่ะแจ้งอีกทีนึงตอนนี้ใน ไอ จี เรานะครับ เฮ้เฮ้เฮ้
แช่ตู้เย็นไหมอ่ะ
เฮ้เฮ้เฮ้
แช่ใส่รวมไหม
มีคลิปเชิญชวนไปร่วมงานโคเวว้าววันที่หนึ่งโอ้
โอ้ไม่เป็นไรไอวาดันได้ลูก
โอ้ยโอ้ยโอ้ยอ่ะอ่ะอ่ะอันนี้ก็มา
โคเวว้าวไหมน้องพี ไม่สนุกกับพ่อเลย พ่อพ่อไม่ได้ส่งมาคิดถึงอ่า อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวนะครับเดี๋ยวจะ เดี๋ยวจะไปขอให้นะ
เดี๋ยวลอง
ป้าหนึ่งอืมเดี๋ยวจะลองนะป้าหนึ่ง
ลองนะ อันนี้ไง
อยากกดไหมหรือว่าอัญญากดคะ กดตรงไหนคะ
กี่เล่มเนี่ย โอ้โอ้ดู
อ่ะ แฟน ไหน
อันนี้ก่อนเอามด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 
โอ้มดมด
ไหนเธอจะพูดโอ้นี่คนนั่งตักเลย อ่ะอ่ะอ่ะ โอ้ ดาวขึ้นอ่ะป้าปุ๊กถือหน่อย
คิดว่าได้ตักพ่อพ่อเธอจะได้เหรอ
อันเนี้ย
อ่ะเดี๋ยว
ขอใช้พื้นที่ในการประชาสัมพันธ์ให้เขาหน่อยไม่ใช่ของมามีนะเป็นของแฟนคลับ
เดี๋ยวเราถ่ายนี้หน่อย นิดนึง อ๋อเอลิซ่าเข้ามา
โอ้โห
อ่าเอลิซ่า
คิดถึงแน่ๆเลย
คุณจัก
ลูกๆส่งมาให้ อันเนี้ยเป็นหนังสือเพลงเป็นสมุดเพลงเป็น
ขึ้นไปสี่พันอุ้ย
ฮะ
เดี๋ยวไม่ทันมองเลย
มันน่าจะจบมันน่าจะได้
เอา
แบบมันก็จะมี เป็นคำร้องแล้วก็สามารถ โอ้โอ้ทำไมมันไม่มันไม่เล่น อันไหน กดแล้วได้ยินเสียงเพลง
จักส่งมาสิบดวงมีคุณจักส่งมา
ฮะ
โอ้โอ
กี่ดวง
เนี้ยเอาไว้ให้เด็กเล่น
ทีนี้ดวง
ค่อยๆค่อยๆมองเลย
ป้าหนึ่งบอกว่าวันนี้วันเกิดป้าสองหนุ่มร้องเพลงให้ได้ไหม คือโอเคถ้าเป็นคนส่งมาเราก็
อ่ะมามา
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
เดี๋ยวนี้ไม่มีค่ะ
คุณนิ้งเก้าสิบเก้าดู
อ่ะ
ก็คือมีจดหมาย
พอดีเขามีจดหมายน้อย
เขามีจดหมายมาให้ด้วย
ด้วยเขาบอกว่าเขาชื่อ
โอเค อ่ะพ่อพ่อเดี๋ยวพ่อพ่อไปก่อนแล้วต้อนรับค่ะ
ไม่ใช่แล้วแล้วไงล่ะแล้วเขาจะรู้ได้ไงเพราะว่า
คุณสุพรรษา
การที่เราจะติดต่อกันีได้
สีด ครับกันวันนี้ พิธีก็เข้าห้องน้ำอยู่
โอ้
โอ้โห
เปิด member แรงจังเลยอะค่ะ
ยินดีต้อนรับค่ะมีคนเข้ามาเขียนยินดีต้อนน้องพี่น้องพี่น้องพี่ช่วยพ่อนิดนึง bye bye ทุกคนได้ไหม bye bye หน่อย มีคนบอกโคเวน่ารักมาก
อ๋อติดต่อ สั่งของทางไลน์โอเค
bye bye หน่อยนะ bye bye หน่อย please ไม่งั้นวันหลังพ่อพ่อไม่ผ่านนะครับ
รับเราเป็นเพื่อนด้วยนะ
โอ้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 
มันน่าจะมีกดเดี๋ยวก่อนกดลิงก์บอก
be careful พาไปนั่งรถข้างนอกอีกนะ เอาไว้พ่อพ่ออุตส่าห์พาหนูไปนั่ง
อย่า
ถ้าเผื่อคิดถึงก็วันที่รถนะสองรอบเลยนะ
เราไปนั่งรถอีก
งั้น bye bye ให้พ่อพ่อทีนึง
บ๊ายบายครับ
บอกว่า Happy Birthday สั่งของทางไลน์นะคุณวงสุภาสส่งมาหนึ่งร้อยดวง เด็กครับ
Happy birthday ครับ
ทุกคน
Happy birthday ครับคุณคน
ไม่ใช่สิป้าหนึ่งเดี๋ยว
กล่องเฉยๆลูกกล่อง mini heart ครับ
นั่นมันต้องขนาดนั้นเลยเหรอ
Happy Birthday ครับป้าหนึ่ง
Happy birthday ครับคุณหนึ่ง
คุณหนึ่ง
หนึ่ง ที่หนึ่งนะครับมาเจอกันได้ที่
มันร้องยังไงมาอันนี้คืออะไรอ่ะ
อะไรอ่ะอ่าโอเค
เป็นคนเรียบร้อยวะ
ถือว่าสำเร็จภารกิจแล้วพ่อพ่อไปแล้ว
หนูลอง
Chocolate.
ไหนมือให้มามีดูสิ
ช็อกโกแลต
อ่าลูกสาวบ๊ายบายหน่อยบ๊ายบายบ๊ายบายหน่อยค่ะ
อะไรข้างใน
มันมีไหมหนูเขย่าสิ
พูดเพอๆลูก
มีไหมครับ
ไม่ได้
บ๊ายบายค่ะ อ่าบ๊ายบายค่ะโอเคบ๊ายบายนะคะ
เออแม่พิงเป็นแม่แพนเตอร์นะก็คือ S I P จุด
ครับแล้วพรุ่งนี้เจอกัน บ๊ายบาย
พิงนะคะมาจาก TikTok ช่องแม่พิงเป็นแม่แพนเตอร์เป็นชื่อช่อง TikTok ของเขานะคะ
อืม
ไปอุดหนุนเดี๋ยวมีลูกชายสองขวบแล้วเขาก็ทำหนังสือเพลงอันนี้ขึ้นมานะคะมา
ยากเลยพวก
จำหน่ายคุณแม่เลี้ยงเดี่ยวได้นะให้กำลังใจนะคะเป็นผู้ป่วยโรคมะเร็งเต้านมระยะสุดแพนเตอร์ underscore นะคะเขาบอกเขาเป็นผู้ป่วยโรคมะเร็งระยะสุดท้ายนะเป็นแม่เลี้ยงเดี่ยวขายด้วยนะ
อ่ะ
อ่ะ
มาดูสิมีใครทำอะไรมั่ง
กลัวว่าหนังสือเนี้ยเขาจะขายไม่หมดแต่ว่าที่เขาส่งมาให้เราอ่ะเขาไม่ได้บอกให้เราประชาสัมพันธ์นะ แต่ว่าด้วยความที่แบบพอผลิตออกมาเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยเขาเกิดป่วยขึ้นมานะเขาก็กลัว
ป้าจักส่งมาห้าร้อยดวง
อ๋อตอนนี้หนูมีสต็อกห้าพันเล่มพรุ่งนี้
เหลือออเดอร์อยู่สต็อกกับเขาอยู่แบบหลายพันเล่มเลยนะคะก็ถ้าใคร
มาก เพราะว่าการจะแย่ลงกว่าที่จะขายได้หมด
อ่านเลย นี่ไงก็บอก
เขาแค่อยากจะเอามาให้เด็กๆได้แบบได้เล่นอะไรเงี้ยแต่ว่าเราก็อยากจะช่วยเขาประชาสัมพันธ์ตอนนี้เขา
บอกให้อ่านตามที่เขาเขียนมาเลย
ใจจริงถ้ามีกำลังอยาก
ค่ะช่องทาง TikTok ของเขาได้นะเดี๋ยวจะให้ให้ดูอ่ะ พับ
จะจ้างน้องมากๆค่ะ
ไม่ต้องจ้าง
ตอนนี้ แต่ตอนนี้แค่ได้ส่งหนังสือ
พับอย่างนี้ อ่ะนี่ช่องทางติดต่อเขานะ
ของหนูให้น้องได้เล่นก็
ไม่ต้องจ้างหรอก แต่ว่าอันนี้นะทุกคนอันนี้พ่อพูดจาก
อยากจะได้หนังสือเพลงแบบนี้ให้ลูกๆให้หลานๆนะคะก็สามารถเข้าไป
ความรู้สึกนะคือเราก็ไม่รู้หรอกว่าเขายังไงก็ลองเข้าไปดูกันเองว่าแบบไอ้นะเอ้ย
แล้ว
อย่าโยนให้ผู้ใหญ่สิลูก
เขา
อ่ะแต่ถ้าถามออยนะแต่ถ้าถาม
โอเคหรือเปล่า
คุณพิงค์นะพิงค์แม่แพนเตอร์นี่ก็นี่คือเป็นออยนะ ถ้าเราอยากได้หนังสือเราก็ซื้อหรือถ้าเราอยากจะรู้สึกว่าเราอยากช่วยเขาก็ซื้อ
อ่า
เรามีเราอยากเราแกะเราคือ
กลิ่นช็อกโกแลตแบบ
นั่งดีกว่า
คุณ คุณสุพรรณศักดิ์มานั่งเรียบร้อยเลยนั่งเรียบร้อยเลยครับนั่งลงก่อน
กินไหม
อือฮะ
พรรษาบอกว่าเป็นแฟนคลับใหม่จากสิงคโปร์ ที่ส่งดาวให้เรา
อ๋อ
สองพันห้าร้อย ดวงเนี่ย
โอ้ ตลก
เตะจมูกมาก
แต่หนูต้องไปกินข้างนอกนะเดี๋ยวเบบีเขากินด้วยเบบียังกินช็อกโกแลตไม่ได้
หมดเหรอ
มีอันเดียว
โอ้โหอะไรด้วย
อันนั้นคือยังไม่ใช่โฆษณานะทุกคนโฆษณาโควียัง
โอเคไหมล่ะ
ยังยังไม่เสร็จ
ใช่
จะจะออนน่าจะวันวันกลางกลางเดือน
เพิ่งถ่ายเสร็จเมื่อวาน
เราไม่ต้องแกะให้ก่อน
ได้
ไม่ก็คุณสุพรรษาส่งอีกสามพันดวงที่
ผมที่นอนนุ่งฉี
เพิ่งดูโฆษณาโคเวพี่ทีน้องพีน่ารักมากที่รัก
ได้ไหมอ่ะ โอ้โห
นี่คือ member ใหม่เหรอ
เป็นช็อกโกแลตบอมเหรอ
พ่อก็
คุณคุณเท่านั้นนะ
เป็นช็อกโกแลต
เป็นตัว teaser ที่ชวนไปร่วมงานนะคะ
เออ ใช่เป็นตัว teaser ที่ชวนไปร่วมงานอ่ะสุพรรษาส่งมาจากสิงคโปร์ไง
มันช็อกเป็นช็อกโกแลต
มาจากที่ไหนคะอ๋อสิงคโปร์
เขียนว่าหลงมากเลยค่ะ
อ่ะอ่ำอ่ำหนึ่ง
ตัวที่ได้เห็นกันคือ teaser
เดี๋ยวทีเดียวเลย
ไม่
กินเอ็ก
เอลิซาเดี๋ยวใจเย็นเอลิซาบอกว่าแคนาดารัก
น้องพีหนูกินเสร็จแล้วหนูไปล้างมือนะลูก
อันนี้ บี ที พี อันนั้น บี ที เอส ประเทศไทยคือ บี ที พี
รักครอบครัวเดี๋ยว
กินเข้าไปดีๆลูกน้องมองเนี่ยแล้วเอาไปกินข้างนอก
น้องพีมานี่ก่อน
เอลิซาเดี๋ยวรอตัวดูโฆษณาเต็มๆ
มันคือช็อกโกแลตเซอร์เคิลเหรอ
Yes เป็นช็อกโกแลตวงกลมค่ะ
ซา
ออกก็ไปหน่อย
ส่งมาอีกสองพันสี่ร้อย ดวง
เธออ๋ออ๋ออ๋อใจเย็นๆใจเย็นๆนี่แบบนี้แบบนี้ทำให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 ้เออบางทีส่งมาเยอะๆ
เอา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 
น้องพี
ฉันก็เกรงใจนะ
ขอกินหน่อยสิ ไม่มีโอด้วยนะ
ตัวแถม
เอาเอา
ซื้อ
อ่า
เพราะว่าหนังสืออ่ะ
โอเค
มันมันเออมันได้หนังสือไงก็ได้นะเนี่ยอันนี้เป็นเพลงเกี่ยวกับกิจกรรมต่างๆพวกแบบอาบน้ำซูซ่าโรงเรียนของ
ใช่ ใช่ใช่ ใช่
ค่ะ
และหนังสือก็คือเพลงอ่ะก็โอเคนะอย่างอย่างเนี่ยรู้เพลงการละเล่น คนละอันคนละอันคนละข้างคนละข้าง
โตมาแล้วไม่อยากคิดเลย
ละเล่นของเขาใช่ไหมจริงๆข้างหลังเนี่ยมันก็จะมีทั้งแบบ เปิดเสียงปิดเสียง
มีนะคะแม่กาวบอกเอยอะไรอย่างเงี้ยเออเด็กสมัยนี้ก็คงไม่เคยโยกเยกโยกเยก
เสียงอะไรเงี้ยถ้าสมมุติคนกลัวแบบว่าไอ้ลูกมากดเล่นเสียงดังทั้งวันอะไรเงี้ยเขามีสวิตช์นะ
เราปรบมืออะไรอย่างเงี้ย
เออฉันลองเข้าไปเลยดิ ฉันลองเข้าไปหน่อยแล้วติ๊กต็อก
นี่เป็นเพลงกล่อมนอนก็
หนังสือบางเล่มอ่ะมันไม่มีนะ
นี่ใช่อันนี้มีสวิตช์เปิดปิด
อันนี้มีสวิตช์เปิด
นั่นแหละวินเทจเนาะ
เอลิซาเสร็จ make the party ปิดให้อันนี้อะไรเราเปิดยัง
มีช่องเปลี่ยนค่ะ
อ๋ออันนี้ไม่มีมีอะไร
อ่า
อันนี้ของของคนอื่น
ไม่มีสวิตช์เปิดปิด
ใช
ใช่
่
เอ่ย นกขมิ้นอย่างเงี้ยมันก็เป็นยุคแบบ
แป๊บนึง
ใช่อันนั้นไม่ใช่อันนั้นไม่ใช่อันนั้นของ
อันนี้อันนี้ของต่างชาติอ่ะ
อันนี้ของเมืองนอกเดี๋ยวนี้เขามีสวิตช์เปิดปิดได้อย่างเงี้ย
คอลเลกชันคน
twenty star thank you
ว้าว
คิดถึงเราไหมไม่อะไรวะ
ซึ่งตอนนี้ดาวไป
เขาน่าจะมีทั้งหมดห้าเล่ม
ใช่ใช่ ไปนู่นแล้ว
อันนี้เพลงมอนซ่อนผ้าแล้วก็ส่งดาวมาให้เรา one thousand seven hundred and อ่ะหนูเต้นหน่อย
ก็อะไร
แล้วก็มี
เดี๋ยวทำไมทำไมมันขึ้นเยอะขนาดนี้
วันนี้วันที่เท่าไหร่ยี่สิบเจ็ดเงินเดือนออกมีเป็นเพลงเกี่ยวกับสัตว์นะก็มีแบบช้างช้างช้างมดตัวน้อยตัวนี้กุ๊กไก่อะไร
ครูกรกมลเงินเดือน อ่าหนึ่งหมื่นดวงแล้วจ้ะงงงงมาก
ถึงเราไหมไม่ไม่เจอกันหลายวัน
จริง
อะไรอย่างเงี้ยในเพลงช้าง
งงอ่า อ่าก็
ก็เป็นแบบว่าเพลงยุคสมัยแบบเราเด็กๆอ่ะ
ใช่
เออนี่ไงอันแรกนี่ไง
ฉันกดแค่นี้เออฉันกดแค่นี้มันขึ้นแล้ว
อะไร
นี่ไงพิงพีอันเดอร์
ใช่
ที่แบบเด็กสมัยนี้ก็คงไม่มีทางได้ยิน
อืม ก็ดีนะ
สะสมไว้
เดือออกเหรอจริงป่ะไม่น่า
ยัง เฮ้ยแต่ก็ได้เลยนะพอฉันนั่นเสร็จก็ขึ้นมา
ขอบคุณทุกคนนะที่ส่งดาวให้
อะไรครับ
คุณแหม่ม
กรอบแพนเตอร์เด้อ
อ่าพี่พันอ่าก็คือคุณคุณแม่แพนเตอร์นะ
ใช่ไหมเธอเข้าไปดู
เออ
มัทุลานะครับส่งมาสองร้อยดวง
ใครส่งเจอนะถ้าใครส่งโอ้โห
อะไรครับป้าปุ๊ก
ครับผมพวก
เออ
ว่าจะห้ามทับกันยังไงสี่คน
อ่ะคนละอัน
แปะแปะ
ว้าว อ่ะไม่แย่งกันสิ
ขอค่ะ
ไอ้บาขอบคุณค่ะ
อ๋อ
วันศุกร์กี่โมงที่พารากอนเจอกันสักสี่โมงเนอะ
ยังไม่รู้
แอะ
มาแล้วมาแล้ว
เล่นของเจอกัน
เวลาอุ้ยดมดม หอมไหมลูก
ฉันว่าห้าดิตอนแรกบอกห้าแล้ว
หอมไหมคะ
เออ ก็นั่นแหละไปไปถึงสักสี่โมงอะไรเงี้ย
หอมไหมคะ ไหนไอวาดมสิหอมไหมลูก หอมไหมคะ
คราวนี้แหละพ่อพ่อกลับมา
เลิกงานทันอยู่แล้วค่ะไปกันเลยไม่ต้องกลัว
หืม โอ้ขนพ่อเหรอ ขอบคุณครับมาให้พ่อดมเนาะ
เลิกงานแล้วตามไป
ใจดีจังเลยเราอะฮะ
ดูดูดูอย่างคนนี้กัดอย่างนี้
มันเยอะมากเราก็อ่านเสร็จแล้วเราก็ส่งต่อ แล้วเราก็ดีใจด้วยนะถ้า
ไอ้วะมันกินไม่ได้
ของเล่นเยอะแล้ว
มามีจะได้ทำห้องเก็บหนังสือ <laughs> ก็ถ้าเผื่อมาแล้วแบบ
เอานะ
ไอ้วะ
ของเล่นเต็มบ้านเลย
ของเล่นไม่เอา <laughs> มันเต็มซื้อหนังสือมาได้นะทุกคน
ของ
ขอเน้นย้ำว่าแบบ เอาแนวหมดแล้ว
เล่นเต็มบ้านเลย
พิธีไปไหนพิธีเขาไปเล่นอยู่ตรงนู้นนะครับถ้าสมมุติเราส่งต่อแล้วก็เหมือนส่งต่อความรู้เนอะก็คือเหมือนแบบการทำบุญอะไรเงี้ยเนาะ ก็ซื้อ
แบงเงินก็ไม่เอานะคะ
<laughs>
เป็นอันนี้ดีกว่าพวกแบบสมุดระบายสี
เออ เขารู้นะ เฮ้ยพ่อยังไม่ได้เปิด เอออ่ะ
พวกแบบ
ไป
โอ้โหลูก
สมุดสมุดผ้าสมุดเขียนหรือว่า คุณ
เข้าไปดูสิ
แนวขายหนังสือ
อืม
คุณแม่
แนวแบบประเทืองปัญญาหน่อยนะพวกหนังสือฮีโร่อะไรเงี้ยก็แบบ เผาๆลงบ้าง
แม่ แม่แพนเตอร์ ทำไมหนูน้ำลายไหลขนาดนี้ลูกเดี๋ยวเอาผ้ามาเช็ดเด็กๆมากนะคะคุณอูนะคะคุณนี้บอกว่าน่ารักจังเลย
อืม ก็เป็นกำลังใจให้นะครับคุณแม่ขอให้คุณแม่ สุขภาพแข็งแรง
คุณโบปิยานะคะส่งมาหนึ่งร้อยดวง คิดถึงเด็ก
นะอยู่กับ ลูกคุณแม่ไปนานๆดีกว่าเนาะแข็งแรง
ทำไมคะลูก
แรงแข็งแรงนะ คุณสุพรรษาส่งมา สองพันห้าร้อย ดวงทุกคน
ก็ซื้อเดซเซกินเลย
อ่า
ยังไงอะหรือว่าถูกหวยกัน
ถูกหวยกันเหรอเฮ้ยไล
อ่ะไป
หวยออกแล้วเหรอ
ออกสิ
ยัง
ก็วันนี้วันที่สิบเจ็ดเอ้ยยี่สิบเจ็ดอ๋อเออไม่ใช่นี่หว่า
ไม่ใช่มีที่ยี่สิบเจ็ด
อ่านไหมอ่านไหมคะ เออ
อ่ะแม่มีเอ็ด
ว่ะ ลูกหนูอย่าเล่นอย่างนี้ค่ะ
อุ้ยอุ้ยอุ้ยระวังลูกอุ้ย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  กาบกาบกาบ เป็ดอาบน้ำในคลอง ตากระ พิธีมาแล้วทุกคนเห็นคลิปอันนี้หรือยังใน ไอ จี
ไปนั่งกับพ่อให้พ่ออ่าน
เอาไหม
ไปไปหาพ่อ
เป็ดอาบน้ำไหม คลิปโคเววาวใน ไอ จี ต้อง
โอ้ใครนี่อ๋อเอ๊ะเอลิซาส่งมาอีก
ต้องไปดูกันนะทุกคน อะไรคะอ๋อให้พ่อพ่ออ่านอ่านนะจ้องแลมอง พ่อในคลองมีหอยปลาปู เฮ้ยกุ๊กกุ๊กไก่นะกดขึ้นแล้วกดกรับบี้บอกไม่ไลฟ์สองวันเหมือนทานไข่ไม่ใส่น้ำปลาโห
ขอ
มีคนบอกส่งดาวให้ไอวา
ขอ ขอพระปูขอ
จืดเลยเนาะ <laughs> ชีวิต
น้ำปลาก็มีนะ
<laughs> น้ำปลาก็มีนะ คุณพาลินส่งมาหนึ่งร้อยดวง แม่
อันนี้อ่ะเอาไปให้พ่อ
ส่งมาหนึ่งร้อยดวงบอกวันนี้ค่ะคุณสุพนัทหนึ่งร้อยดวง วันที่หนึ่งมีนาพบกันที่ไหนที่พารากอนสี่แล้วเพราะเอลิซาส่งมาอีกประมาณ สามพัน ดวง
จริงเหรอปิดไลฟ์เลย
เอาเอา
ที่พารากอนนะครับ เจอกันโคแม่แม่ทิปอื่นๆก็รักเอลิซามากทุก เธอรู้ไหมว่าตอนนี้ดาวสองหมื่นเวว้าว เลยว่างๆก็แวะมาดูกันได้
มันกินไม่ได้ลูก มันเป็น ทำไมอะลูกทำไมต้องทำได้ ไอ้วา
อ้าว ห้าดวงคุณสุพรรษาขอบคุณมากๆนะครับยินดีต้อนรับเลยเช็ดอะไร เช็ดอะไรคะ เช็ดพื้นเหรอ
เช็ดปากก่อนเช็ดปากกินอะไรนักหนาแล้วไม่ได
ขอบ้คุณดาวทุกทุกดวงด้วยที่ส่งมาให้นะทุกคนขอบคุณมากๆเลย
เช็ดปาก
เช็ดไปแล้วก็เช็ดปากไปแล้วเมื่อกี้
เช็ดหน้าเช็ดหน้า เช็ดเหล็กมันกินไม่ได้ โธ
คุณเต๋าส่ง่มาสิบดวง
หนูจะกินแขนเช็ดแขน
เช็ดแขนใช่ไหม
แขนอยู่ไหนแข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 นอยู่นี่เอาเอาเอา
มุ้ยแฟนคลับเก่าขอสู้แค่นี้
เอามา
<laughs> ไม่เป็นไร
เอาแล้ว ไอ้วาลูกวันนี้มาเจอแม่เถอะ
วันที่หนึ่งกี่โมงก็ประมาณสี่
ไม่ต้องทำหน้ากันเลย มาให้ป้าปุ๊กดิเอามานี่
สี่โมงอะไรเงี้ยครับสี่โมงห้าโมงนะ เจอกัน ว่าไงเลิกกินอะไร มาปลุกยึดเขายึดยึดกลับมา
ดู
พันสองร้อยดวงเหรอ
จริงเหรอ เอลิซา thank you very much มาไม่เอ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 ายึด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 มา
ขอขอ มันกินไม่ได้
เอลิซา you send us again one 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 thousand two hundred star
ส่งมาห้าสิบดวงขอบคุณมากนะมุ้ยขอบคุณมากมุ้ย
มามาดูดูมัน
ดูเพลงสัตว์น้ำทำผมด้วยต้องเจอแบบเต็มเต็ม
ถ้าเธอเห็น ถ้าเธอเห็นอีกมันจะหลอกนี้
ต้องเจอเต็มเต็ม
หลอก
ทุกคนคงคิดถึงเราเนอะเราหยุดไลฟ์ไปกี่วัน คลิปโคเวทีพีหล่อระเบิดระเบ้อใช่ไหมเขาทำผมเนี่ยนะ
โอ้โหตอนนี้ยังโอ้โห
เขาทำ
สองสามวันนะสามสี่
ตั้งแต่วันศุกร์ไหม
ตั้งแต่วันศุกร์
เอลิต้าของเยอะเกินไปละ
ยุ่งพ่อพ่อไม่มีเวลาขอโทษทีขอโทษที
รอก่อนความรอเนี่ยทำปากอะไรเราอ่ะ ไม่ตอบ
คุณคน
แต่ทุกคนคงเห็นแล้วแหละ
เด็กๆหายไปไหนคะเด็กๆ
อ่า
ทุกคนคงเห็นแล้วเด็กเห็นอะไรเห็น
ไม่ไม่ไม่ I send lot of star to give them. Thank you.
ขอบคุณค่ะอุ้ย
คุณเกษรีส่ง
นี่ไง ของจริงว่ะของจริงของจริง
ป้าหนึ่งจัง
ไม่มีแล้ว
Daddy I cannot buy the holder gift so I ส่งมาห้าสิบดวง
มงคลเปิดประตูให้เปียกหน่อยมงคล
Okay, we send our heart to Canada again. โอ้ติ้ว
จริง
And Q Elisa
มีช่วยมีช่วย
thank you.
มีช่วยมีช่วย
เป็นกำลังใจให้นะคุณแม่ ขอให้ขายหนังสือดีๆนะ
อืม
จิ้วจิ้วนอนกินนม คุณสุพันนีส่งมาห้า แฟนคลับใหม่นี่เดี๋ยวให้
แต่ฉันไปซื้อมั้ง
เด็กๆอวยพรมาหนึ่งหน่อยไหม
ไหน
อ่า
เล่นกันแบบ
เอาแบบแนวสารานุกรมสิบดวง ป้าหนึ่งบอกใส่สูทเต็มยศเลยค่ะ เอออ่ะเดี๋ยวอะไรอย่างเงี้ย สัตว์โลกอะไรอย่างเงี้ย ให้มันดูน่ารักอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
นั่นคือดีหนึ่ง
เอลิซา thank you again นะ thank you very much
แต่ว่า
หา
แต่ว่าตอนนี้ คุณสุภัตราบอกว่าสวัสดีค่ะจากเยอรมัน
อันนี้เอามาเยอรมัน
สวัสดีค่ะ เด็กๆหายไปพ่อพ่อหายไปสองวันเลย
มาแคนาดา
อ่า คุณพาลินส่งมาหนึ่งร้อยดวง
เอามา
ไม่ต้องไฟกัน
ฝั่งยุโรปเอาไหม
พ่อกลับมาแล้วนะสองวัน
ไม่จบ
อุ้ย เป็นไรวะลูก